มาจ้างคนลาว รับลาวลงมาเร็วเลยมากเลย
จ้างคนขับเอาถ้าจ้างเขาเป็นเดือนเขาไม่เอา
เออ
จ้างเป็นชั่วโมงเขาเอา
คนคุ้มจ้างเป็นเดือนได้นะแต่คนขับจ้างชั่วโมง
แผนกโยธาคือแผนกทำหนุนของความไปเลย
เอาเลย
ทำคันทำหนุนทำคันนู่นนี่
โอ้เลย
พี่จะซ่อมทั้งวันเลยพี่นะ
ไอ้ที่ก็ไม่ได้ไปไหนมันมาหันมาไอ้ต้องกันไปเป็นดีๆไม่เซ็ตกับว่า
ใช่พี่อ้น ซื้อคันเดียวคุ้มเลยนะ
เพราะว่าบางว่านั่นมาว่า
ดูกันต่อครับกับคลิปรวบคันนะครับกับเจ้าโกเบ้นะครับขึ้นจาก งานไปเก็บด้านล่างมาแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ลื่นนะครับดูกันต่อเนาะ นะครับลื่นฝนตกนะครับลื่นนิดๆขึ้นได้เหมือนเดิมครับไม่ชันมากนะครับชันอยู่แต่ว่าไม่ไกลจากพื้นเนาะนะครับเอา ดูพี่เดียวกันต่อครับ นกๆนานๆนะครับ อยู่กันครบนะครับงานตัด รวบคันนะครับ
นี่ขึ้นลงนี่ง่ายยาก
ฮะ ตัดบนนะครับเวลาตักสังเกตพี่เอาแกตักเนาะนะครับ แกตักด้านบนก่อนนะครับ ตักเสร็จปุ๊บก็ค่อยรวบมา นี่ สวยครับสวยคันนะครับ จัดได้สวยมากนะครับ หลุมเลนก็สวยนะครับดินแตกเลย ตากแดดไว้โน่นนะครับ บ่อก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยนะครับมันอยู่ในการงานสร้างอยู่เนาะนะครับ อยากเดินไปใกล้ๆนะ แต่ก็ว่า ด้วยพื้นนะครับมันเปียกเดี๋ยวลองเดินดูกันก่อนนะครับ นี่พี่อ้นเดี๋ยวพาไป ไอ้สวนพี่ควรนะ
วันไหน
ไปไหม ไปดูไหม
เดี๋ยวนี้มีฮะมีคิวแล้ววันนี้
อีก2 วัน เดี๋ยวพาไปดูพี่
ไปถึงเราไม่
ฮะ
บ้านเรา
ว้า กลับวันไหน
เนี่ยได้
พรุ่งนี้นะไปพรุ่งนี้ครับ พาไปดูไอ้บ่อที่ว่าเขาทำนะ
กันเร็วใช่ไหม
พาพี่อ้นไปเที่ยว นี่ถามนี่คุยกับฝรั่งอยู่
รักมาเลยนะ
เดี๋ยวพาพี่อ้นไปดูสวนพี่ควรเนาะดูรถเมคโครพี่ควรด้วยนะครับคนชอบรถเมคโครเหมือนกันเนาะ นะครับเดี๋ยวนัดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปนะครับ ก็มาดูพี่เดียวนะดูพี่เดียวรวบคันกันต่อนะครับ ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้สวยเลยครับ จากคันเล็กๆนะครับ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับต่ำกว่าเดิมเนาะนะครับ ไม่ต้องเอาสูงแล้วสไลด์ครับ ครับสไตล์นี้โอ้บอกเลยประหยัดน้ำมันสุดๆแล้วท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ ไม่ต้องพูดเลยเรื่องน้ำมันเนี่ยนะครับสำหรับเจ้าโกเบนะครับ SK 140เนี่ยรุ่นนี้เนี่ย จากที่ผมอยู่กับพี่เดียวมานะครับกับน้าอองนะครับถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้เลยนะครับ ถ้าทำงานสไตล์นี้นะครับ2 วันนะครับ2 วันครึ่งนะครับถังหนึ่งนะครับ วันละ8 ชั่วโมงนะ2 วันครึ่งก็20 ชั่วโมงนะครับถังหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าว่าวันตีป่าที่ว่าให้ตีป่าทำงานเรื่อยๆนะครับโอ้ ถังหนึ่ง3 วันครับท่านผู้ชมถังหนึ่ง3 วันเลยนะครับวันละ8 ชั่วโมงนะครับ มันขึ้นอยู่กับหน้างานแต่ละหน้างานเนาะนะครับหน้างาน งานประหยัดนะครับ งานเบาๆมันก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ ความคล่องตัวสูงนะครับนี่ ดูพี่เดียวไป ครับ เดี๋ยวพาไปดูโคมัตสึนะครับของทีมงานพี่ศักดิ์นะครับแฟนพี่ดานะครับ ทำงานใกล้ๆกับพี่ควรเนาะไม่รู้เสร็จยัง ดูแท็กเตอร์ด้วย ก็จะเลิกแล้วครับเที่ยงนะวันนี้ก็วันที่27แล้วเนาะ27 เดือน มกราคมนะครับ64นะครับ วันนี้ก็วันพระนะครับ อ๋อพรุ่งนี้ครับวันพระนะครับ พรุ่งนี้หรือวันนี้จำไม่ได้ครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แฟนแมนยูนะครับเนี่ยนะครับเสื้อเชฟโรเลตนะครับแมนยูนะ พาเสียเลมาอ้วนวัวหน่อยนะครับทีมงาน ไม่ร้อนเลยนะครับขนาดฝาปิดมันเป็นแบบ ทึบเลยเนาะนู่ฝาปิดเนาะฝาปิดเครื่องนะครับ โอ้ผมดูตอนแดดร้อนๆจัดๆนะโอ้ เห็นแล้วหน้าร้อนแทนเนาะนะครับ ใช้ดีครับคันนี้นะคันนี้หมายถึงคันนี้นะที่ผมอยู่กับผมเนาะ ครับใช้ดีนะครับ 3 ปีแล้วนะครับ3 ปีกับอีก8 วัน อีก10 วันเนาะนะครับ3 ปีกับอีก10 วันนะครับ จะอยู่เรารักษาก็อยู่กับเรานานนะครับทำงานเนาะรักษาบำรุงรักษาดีนะครับ มันก็จะอยู่กับเรางานนานนะครับก็อยู่กับคนขับด้วยนะครับอยู่กับการบำรุงรักษาด้วยนะครับนี่ รถสภาพน้ำเค็มนะครับ3 ปีนะครับ หายากนะครับแบบนี้นะครับยังใหม่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยขนาดดินก็ดินน้ำเค็มเนาะนะครับดินเนี่ย ไม่มีน้ำจืดนะครับทำงาน แต่ว่าเอาเสร็จงานไม่ล้างไม่อะไรนะโอ้สนิมนะ ทิ้งไว้วันสองวันขึ้นปั๊บเลยครับ ดู มาเป็นกำลังใจให้พี่เดียวครับวันนี้นะครับ สงสัยปวดขาแล้วครับนั่งท่านี้แบมือแล้ว ปวดขาแล้วนะครับ เขาเก่งเนาะนะครับเวลาคำนวณดินนะครับเหมือนพี่เดียวเคยขึ้นเนี่ย คำนวณดินคำนวณอะไรเนาะนะครับ ขึ้นและดินพอกันเสมอปึ๊กเลยนะครับนี่ถือว่า งานฝีมือจริงนะครับ รอบนี้ไม่มีแน่นอนครับสไลด์นะครับคันต่ำสวยๆประมาณ2.5 เมตรนะครับ แอร์คันนี้รู้สึกว่าเย็นจัดเลยท่านผู้ชมขนาดปรับ25เนี่ยโอ้มันเย็นยิ่งกว่ารถยนต์อีกมันเย็นเยือกเลยนะ แอร์เนี่ย เข้าไปจนสั่งให้ปิดเลยไม่ไหวครับเย็นเกิน ก็น่าจะ เสร็จพอดีนะครับรวบคันนะครับ ถึงเที่ยงพอดีก็พักไปกินข้าวเนาะ นี่ก็ 11:15 น.แล้วนะครับก็พอดีนะครับขึ้นบทอัดพอดีนะครับบ่ายมาก็มาแต่ง slope นะครับ รีด slope แล้วเกา slope นะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับบ่อนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับเสียเล่พามา ขี่มอไซค์มาถ่ายเนาะวันนี้นะครับ นี่ งานสบายๆครับวันนี้นะครับ บายๆนะครับน่าจะอยู่กับเราอีก3 วันนะครับ ก็จะเสร็จนะครับเสร็จแล้วนะครับ3 วัน ดูการสวิงจวดจ้าดเลยเนาะเวลาสวิงปุ๊บวู ครับแบบนี้บุ้งกีไม่มีช้ำเลยครับนี่ บอกเลยนะครับ บุ้งกีเนี่ยอยู่กันอีกนานนะครับ เหมือนพี่เดียวครับเนี่ย จุบ ทีนี้เดี๋ยวก็ปล่อยให้พี่เดี่ยวทำงานต่อนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับงานรวบคันเนาะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปนั่งในน้ำรอก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเช่นเคยครับกับต้าเมคโคสเมิงนะครับ Excavator นะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับช่อง YouTube น้อยๆครับกับทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับ ต้าเมคโคสเมิง ทีมงานน้องแท็กเตอร์เลแท็กเตอร์พี่เดียวซุ้มล้อเหล็กนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับทีมงานนี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไป